สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่อิชิอิคิดถูกแล้วไม่เรียกคนเก่ามาหมดยุคแล้วธีรศิลป์แดงดาในวัยสามสิบเจ็ดปีธีราทรบุญมาทันในวัยสามสิบห้าปี สามสิบห้าปีแก่เกินไปอิชิอิจะปั้นทีมลุยบอลโลกครั้งหน้าตอนนั้นอุ้มจะอายุสี่สิบปีมุ้ยก็สี่สิบสองปีแล้วถึงเวลาผัดไปนะครับมาซาอิชิอิเดิมพันอนาคตช้างศึกปิดฉากยุคแข้งเก่าลุยภารกิจบอลโลก เสียงสะท้อนจากแฟนบอลดังกระหึ่มนะครับในการตัดสินใจของมาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยทีมเรียกตัวสองตำนานอย่างธีรศิลป์แดงดาและธีราทรบุญมาทันติดทัพครั้งล่าสุดคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่ายุคใหม่ของทัพช้างศึกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หมดยุคแข้งอำลาถึงเวลาสายเลือดใหม่ นี่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดและมองการไกลแฟนบอลจำนวนมากมองว่าอิชิอิคิดถูกแล้วที่สร้างทีมเพื่ออนาคตโดยแท้จริงด้วยเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นคือฟุตบอลโลกครั้งหน้า เมื่อมองไปที่ตัวเลขอายุปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาของเหล่าตำนานกำลังจะสิ้นสุดลง ธีรศิลป์แดงดาในวัยสามสิบเจ็ดปีธีราทรบุญมาทันในวัยสามสิบห้าปี หากมองไปยังฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครั้งถัดไปจากปี สองพันยี่สิบหก อุ้มก็จะมีอายุเฉียดสี่สิบปีและมุ้ยจะมีอายุก้าวสู่วัยสี่สิบสองปีตัวเลขเหล่านี้คือความจริงที่บ่งชี้ว่าการสร้างทีมโดยมีพวกเขาเป็นแกนหลักต่อไปอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับภารกิจระยะยาว เดิมพันครั้งใหญ่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า การตัดสินใจของอิชิอิในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเลือกผู้เล่น ยี่สิบสาม คนแต่คือการวางรากฐานเพื่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทยเป็นการเดิมพันกับพลังของคนหนุ่มและความสดใหม่เพื่อสร้างทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งและยั่งยืนสำหรับทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถึงเวลาแล้วละครับที่ทัพช้างศึกต้องก้าวต่อไปถึงเวลาที่ต้องขอบคุณทุกความทุ่มเทของเหล่าตำนาน และเปิดทางให้คลื่นลูกใหม่ได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิใจ นี่คือแผนการของ อิชิอิ นะครับ แฟนไทยเตรียมชมบุกแดนมังกรรับแข้งสองแมตช์ทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีปะทะทีมชาติจีน สมาคมต้อนรับส่งทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปี อุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนยู ยี่สิบสาม ปีสองนัดนะครับช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชนูปถัมภ์ตอบรับการส่งทีม ฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม ปี ที่สหรัฐประชาชนจีนในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงองตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนมีทัวร์นาเมนต์แมตช์ สำคัญต่อเนื่องในช่วงหลังจากนี้ประกอบไปด้วยฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมสมาคมจึงได้ตอบตกลง ที่จะส่งทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม ปี เป็นจำนวนสองนัดดังนี้ นัดแรกวันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันแบบปิดโดยไม่มีการประชาสัมพันธ์หรือแจ้งผลการแข่งขันใดๆ นัดที่สองวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ คิมเมงฮองเจงเทนนิ่งเซ็นเตอร์มินิสเตเดียมโดยแข่งขันทั้งสองนัดนี้จะมีการแจ้งรายละเอียดเรื่องการถ่ายทอดสดให้รับทราบอีกครั้งในภายหลังนะฮะ สรุปรายชื่อเก้าชาติคว้าตั๋วทะลุรอบสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับภายใต้การนำทัพของมิเกลโรดิโกสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียคว้าแชมป์กลุ่มทะลุผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียหลังเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้ไปอย่างสุดมัน สองสอง ในการแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก สำหรับเก้าชาติที่คว้าแชมป์กลุ่มและการันตีตั๋วรอบสุดท้ายประกอบไปด้วย เจ้าภาพอินโดนีเซีย ออสเตรเลียแชมป์กลุ่ม เอ ไทยแชมป์กลุ่ม บี ญี่ปุ่นแชมป์กลุ่ม ซี เวียดนามแชมป์กลุ่ม อี คีร์กิสถานแชมป์กลุ่ม เอฟ อิหร่านแชมป์กลุ่ม จี อัฟกานิสถานแชมป์กลุ่ม เอช เจ็ดทีมอันดับสองที่ดีที่สุดยังรอผลการแข่งขันทั้งนี้นะครับยังเหลือโควต้าอีกเจ็ดทีมที่ต้องลุ้นผ่านเข้ารอบในฐานะทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดซึ่งต้องรอผลการแข่งขันจากกลุ่ม ดี ที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เผยบอสประวินดูแล บี จี Sport อย่างเดียวหลังจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดประกาศข่าวใหญ่ครั้งสำคัญกับการลาออกจากการเป็นประธานสโมสรของประวิน ภิรมย์ภักดีด้วยเหตุผลส่วนตัวและด้านสุขภาพโดยการตัดสินใจครั้งนี้มีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา โดยมีรายงานเพิ่มเติมว่าบอสประวินต้องเข้าตรวจหัวใจมาหลายปีแล้วทำให้เขาเองนั้นก็อยากจะพักผ่อน วางความเครียดจากฟุตบอลโดยมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจ บี จี Sport ที่กำลังเดินหน้าไปสู่ สอง ล้านผู้คนติดตาม ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่ปวิน ภิรมย์ภักดี ได้เทคโอเวอร์สโมสรธนาคารกรุงไทย เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ทั้งสิ้น แปด ถ้วย คือ Queen's Cup สองพันสิบ ชื่อเดิมกรุงไทย บี จี สิงคโปร์คัพ สองพันสิบ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสี่ ไทยลีก สอง โดยชื่อเดิม สองพันสิบเก้า ไทยลีกชื่อเดิม สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยคาดกันว่าบอสอั้มปิยศักดิ์ภูมิจิตจะก้าวมาเป็นรักษาการประธานสโมสรบีจีปทุมเพื่อนำทัพเดอะรับบิทเดินหน้าต่อไปในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่น ปิดท้ายกันที่ เอ จี เอฟ อาอุสรั้งจ่าฝูงลีกสูงสุดเดนมาร์กโดยเอริคาวมีส่วนด้วย อี เอฟ จี อาอุสนะครับต้นสกัดของเอริคาวแนวรับลูกครึ่งไทยสวีเดนเก็บชัยชนะในศึกฟุตบอลซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก สองพันห้าถึงสองพันหก ได้ หก เกมติดต่อกันรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนล่าสุด ผลงานในลีกของฤดูกาลนี้ เอ เอฟ จี อาอุสแข่งไป เก้า นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบ คะแนนรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนตามมาด้วย เอฟ ซี มิดทิลแลนด์ทีมอันดับที่สองแข่งไป เก้า นัดมี สิบแปด คะแนนและอันดับที่สาม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมแชมป์เก่าแข่งไป เก้า นัดมี สิบเจ็ด คะแนนส่วนผลงานของเอริคาวในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นตัวหลักของทีมได้ลงเล่นครบทั้ง เก้า นัดที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระบบหลังสามแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะแจ้งเกิดในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ตาม โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปของ เอ เอฟ จี อาอุสจะออกไปเยือน เอเรลอสโฟโบในศึกเดนิสคัพ สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบสามวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงนะครับและหลังจากนั้นก็จะกลับมาเล่นในศึกซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แมตช์เดย์ที่ สิบ โดยจะออกไปเยือนเนเธอร์แลนด์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนตามเวลาประเทศไทย ห้าทุ่มตรงนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ